สุขสันต์วันแม่ รักลูก โดนนิดโดนหน่อยจิ้มเป็น ฮะ แม่บอกว่าโดนนิดโดนหน่อยก็ยังดี
เป็นไร
ไปเสร็จแล้วลงไปข้างล่าง โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปนะครับ เอาไป สุขสันต์วันแม่ ทำให้ฉันเป็นบ้า เหลือให้แม่บ้าง
ทำกันขนาดนี้ เฮ้ อาชู เอามาเอามา เอามาเลย บลาบลาบลา อาชู บลาบลาบลา
ผมมีการคาดคะเนใหม่ว่าอากาศวันที่ สามสิบ สิงหานั้น จะเป็นอากาศที่แจ่มใสมากให้ทุกคนไปดู Two Hours Sleepover Party Concert นะครับ ที่ธันเดอร์โดมวันที่ สามสิบ สิงหานะครับ กดจองตั๋วกันได้แล้ววันนี้นะครับผม
เนียนแรปเปอร์เนียนแรปเปอร์
ที่ The Concert Application นะครับผม
ครับผมก็
โอ้โหเมื่อกี้ผมให้ pattern ไปแล้ว โดนัทยังมีรู ทะเลยังมีปู
พวกเราต้องไปดู
เอ่อ คิดไม่ทัน เอ่อ
เลยเถิดไปมากกว่านี้ <laughs> ก็ขออนุญาตส่งทุกคนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรา move กันไปต่อฝั่งนู้นกันนะครับผมก็แวะไปเจอกันได้ครับขอบคุณนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งไหนนะฝั่งไหนนะทุกคนหนึ่งสองสาม ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยแป๊บนึงเราเราจะมายืน นี่ อันนี้เป็นโทนเดียวกับตอนที่พูดว่าเขาบอก
กลับกลับมาก่อนครับพี่พี่
โทษนะใครติด headset ให้เจมส์อะ
มาครับ เอฟเซนมา ใช่ครับอย่าไปครับ โอเคครับอย่าไป ทั้งหมด แถว ต้อง
ทุกทุกคนหิวข้าวกันยังครับ เดี๋ยว Noel จะทำท่าหูแมวภายในสามสองหนึ่ง หูหมาในสามสองหนึ่ง ติดกิฟติดโบภายในสามสองหนึ่งหนวดแมวและหูแมวไปพร้อมกันสามสองหนึ่งอ้าว
แล้วแล้วเมื่อไหร่พี่เบลจะทำหูโบครับ
อ่า
หูโบคืออะไรหนึ่งสองสาม จบ จบ มาครับแมว ครับผม
และ โอ้ยโอ้ยอันนี้เบอร์ไหนดี เอาเอาเบอร์ไหนพี่เอาอย่างนี้ดีกว่า โอ้ว้าว ดีนะ เอส โอ เอส
ที่กางเกงมันน่าเห็นไหมสีแดงๆอ่ะ ไอ้ พวงพวงกุญแจที่มันเป็นเหมือน มันไม่ได้เป็น ไม่มีอะไรขังเลย ไม่มีอะไรขังทั้งนั้น
เรียกว่างง
Yeah, uh, full house on the hands ไม่มีคิดเยอะ You stand in the mid, you be rolling the big พักนี้เขาจะลิ้น you be rich เลย
วันเดินผ่านไปกันในสุด I'm all in it's time to let มันจะแพ้ที่ชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name It's calling my name Let's get it on ไป
ฮัลโหลค่ะไม่อยู่บ้านค่ะ ที่ประจวบใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งนะคะ
ก็เรา Let's go ใจเรามันสุดเกินใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว Full heart Let's go คงต้องลองเสี่ยงดูจะได้แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวอาจาระอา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  Two hearts is one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะได้แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว ความห่างไกลฉันมาไม่ใช่ฮะ Never stand in the mid you be rolling to me ภาคนี้กูจะ lead you in business.
ดูจะสนุกอยู่แหละ
อยู่แหละด้วยเหรอ
ครับก็ถ้าพี่ๆสนุกกันเนี่ย เก่งก็อยากจะชวนพี่ๆทุกคนนะ ไปสนุกกันต่อที่คอนเสิร์ต Two Houses Sleep Over Party Concert วันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ที่ทันเดอร์โดมนะครับ เอ่อแล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดบัตรทางแอปพลิเคชัน The Concert ครับ ขายตรงตลอดเก่ง
ขายตรง
กิจกรรมต่อไปเป็นการให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนลงมาเต้นครับล้อล้อล้อเล่นครับล้อเล่น
ใช่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งแทนครับ
คือจริงๆแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้ที่เราเต้นกันนะครับ เราให้ทุกคนจำบล็อกครับ แล้วก็ลงมาเต้นแทนพวกเรานะครับ ผู้เล่นผู้เล่น
มันเห็นเราไหมมันเห็นเราไหม
ก็ ทุกคนช่วยอยู่นิ่งๆกันแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ให้พวกเราได้เข้าไปแจกใบปลิว ไปต่อนะ พี่ๆทางนี้ขยับทางซ้ายนิดหนึ่งนะเอ้ยทาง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 ขวานิดหนึ่งได้ไหมครับ ทางทางขวาใช่ นิดหนึ่ง
คนมารอกันนานไหมครับ เอ่อกินข้าวยังครับ รีบไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวหิวครับ เพราะว่า